สวัสดีครับ ก็มาพบกันนะครับ ตามที่ ได้กล่าวไว้ในคลิปก่อนนะฮะที่ว่าจะ นำ พระ สมเด็จนะฮะไม่เกิน10องค์มาตรวจก่อนในของเดือนธันวานี้ก็ได้รับการตรวจไปเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ทุกคนที่เข้ามาก็ทราบดีนะครับว่าผมก็ทราบดีว่าทุกคนอยากจะรู้ผลการตรวจแล้วก็อยากเห็นนะฮะลักษณะของการตรวจเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมก็จะขึ้นภาพให้ดูนะครับว่าผมได้เอาไปเข้าเครื่อง ทำการตรวจนะลักษณะยังไงแล้วเห็น ค่าของการตรวจเนี่ยออกมาแบบไหนแล้ว อะไรคือหลักเกณฑ์ในการที่จะ ดูว่าเป็นพระแท้ถึงยุคไหมมีมวลสารถูกต้องตามที่เราเข้าใจไว้ว่าพระพุทธจารย์โตต้องใส่อะไรลงไปบ้างหรือเปล่านะฮะก็มีหลายองค์แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวให้ดู2องค์ก่อนนะฮะ2องค์ก่อนเพราะว่า ต้องขออนุญาต เจ้าของด้วย <laughs> ขออนุญาตเจ้าของด้วย องค์แรกนะฮะก็อยากจะให้ดูความแตกต่างนะฮะ องค์แรกนะฮะอยากจะให้ดูในเรื่องของ พระที่ ไม่น่าจะถึงยุคแล้วไม่น่าจะ เป็นมวลสารที่พระพุทธจารย์โตใส่ไว้นะฮะ ถามว่าอ้าวรู้ได้ไงเดี๋ยวไปดูพร้อมกันนะฮะว่า ควรหรือไม่ควร ถูกหรือไม่ถูกนะฮะผมจะไม่พูดชี้นำนะฮะก็ให้ทุกคนนะ ใช้ วิจารณญาณแล้วก็บรรทัดฐานของตัวเองนะฮะ ในการที่จะ คุยกับตัวเองนี่แหละครับว่า ของแท้ควรจะเป็นยังไงแล้วของแบบนี้ จะเรียกว่าของเก๊ได้หรือยังนะฮะ ต้องขอบคุณอาจารย์คนนี้มากเลยนะครับก็ขออนุญาต นำพระที่ท่านเอามาตรวจนะฮะเสียเงินเป็นหมื่นบาทนะฮะในการมาตรวจพระองค์นี้นะฮะ แต่ก็ไม่ได้พระแท้กลับไปนะครับเพราะว่าเมื่อตรวจแล้วเนี่ยผมก็มองเห็นว่าเป็นพระที่ ยังไม่ถึงยุคนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงนะฮะแต่ต้องขอบคุณอาจารย์จริงๆนะฮะผมก็เลย ต้องบอกกับเพื่อนๆไว้อย่างนี้ครับว่า เมื่อผมเห็นอย่างนี้แล้วเนี่ย ผมก็เลยคิด ได้ว่าเอาอย่างนี้ไหม ถ้าตรวจออกไปอย่างนี้แล้วเนี่ยคือมันตรวจง่ายเรื่องของเรื่องอ่ะคือพระองค์ที่เก๊เนี่ยพอตรวจเข้าไปปุ๊บพอรู้ว่าตรวจเข้าไปนิดเดียวบางองค์นะบางองค์ไม่ต้องตรวจไปยันอนุภาคมวลนะ บางองค์ตรวจแค่ผิวๆข้างบนเนี่ยก็รู้แล้วว่าเป็นพระ ไม่ถึงยุค องค์เนี้ยแค่ตรวจไปตรงจุดที่ โฟกัสมาก็คือเหล็กไหลเนี่ยก็ตรวจลงไปแล้วก็ ปรากฏว่าไม่ถึงยุคก็คือหมายถึงว่าเป็นเหล็กธรรมดานะฮะแถมอาจจะเป็นเหล็กที่ยุคปัจจุบันด้วยเพราะมีโครเมียมเข้าไปด้วยนะฮะก็เลย เป็นพระที่ผมคิดว่า แค่ตรวจแค่นี้ก็รู้แล้วว่าไปต่อไม่ได้แล้วนะครับไม่ต้องตรวจไปยันอนุภาค ก็เลยบอกกับอาจารย์ว่าเอาอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวอาจารย์เอาพระ ที่คิดว่าใช่อีกองค์หนึ่งมาเป็นองค์ที่สององค์ที่สองเนี่ยผมจะไม่คิดเงินนะฮะเพราะว่า อันเนี้ยบรรทัดฐานเนี้ยก็ใช้กับทุกคนเหมือนกันใครเอาพระมาตรวจเนี่ยถ้าตรวจองค์แรกแล้วเก๊เนี่ยองค์ที่สองเนี่ยผมไม่คิดเงินละกันนะฮะ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะถ้าเป็นพระเก๊ที่ตรวจง่ายเนี่ยอย่างแบบเนี้ยคือมันเก๊ชัดเจนเลยก็เลยแบบว่าใช้เวลาตรวจน้อยผมก็เสียค่าชั่วโมงกับบริษัทน้อยเพราะฉะนั้น ก็เลยสามารถที่จะเขาเรียกว่าตรวจองค์ที่สองให้ได้เพราะว่าองค์แรกเนี่ยตรวจไปทีเดียวเนี่ยจบแล้วไม่ต้องลึกเข้าไปข้างในละ ก็บอกกันเกริ่นๆไว้ก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าจะได้รู้นะนโยบายนี้ว่า เอาพระมาตรวจนะถ้าเป็นพระเก๊นะเอาองค์ที่สองมาได้นะไม่เสียเงิน นะเพราะว่าพระเก๊ดูง่ายตรวจง่ายมากครับพระเก๊แล้วคนที่ได้พระ อย่างอาจารย์คนนี้เขาก็เอามาให้พวกเราเนี่ยได้ดูเป็นบรรทัดฐานว่า พระเก๊เนี่ย ดูลักษณะแล้วก็สวยผมดูแล้วทีแรกใช้กล้อง 1000x ส่องนะฮะก็สวยมากก็ยังไม่กล้าบอกว่าเป็นพระไม่ถึงยุคเลย เพราะว่าลักษณะพิมพ์แล้วก็ ทางกายภาพนะฮะผิวก็แกร่งดีนะครับผิวก็แกร่งดีแล้วก็ซุ้มก็ม้วน แล้วดูมวลสารอะไรแล้วเนี่ยก็มีพอประมาณนะฮะพอที่จะ น่าจะเป็นพระแท้ได้นะฮะมีเปอร์เซ็นต์แบบ 50-50 เลยคราวนี้ ก็ถามอาจารย์และอาจารย์ก็โอเคที่จะ ให้มาออก สื่อได้ว่า องค์นี้ไม่แท้นะฮะก็น่าเสียดายไปแต่สิ่งที่อาจารย์ได้ไปก็คือ ไม่เก็บพระเก๊ไว้ในมือเพื่อส่งต่อให้ลูกหลานนะฮะอาจารย์ไม่ต้องมาเก็บพระเก๊ไว้ในมือนะฮะ โดยที่ท่านไม่รู้เพราะทุกคนเนี่ยเราไม่ต้องมาประดิษฐ์คำหรอกครับว่าพระแท้ทุกองค์ จริงๆแล้วเราพูดกันตรงๆเลยว่าเราอยากได้พระที่พระพุทธจารย์โตเป็นผู้สร้างนะฮะไม่ใช่ว่ามาบอกว่าพระสมเด็จแล้วก็แท้ทุกองค์เพราะว่าเอาไป อะไรอ่ะ เอาไปเข้าพิธีมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยจะบอกพระเก๊ไม่ได้อย่างเงี้ย ไม่เอาหรอกครับประดิษฐ์คำแบบนี้มัน เหมือนแบบว่าก็พูดแท็กกันไปเรื่อยนะครับ ก็เราก็รู้กันอยู่ครับว่าเราต้องการ พระที่พระพุทธจารย์โตเป็นผู้สร้างถึงยุคนั้นจริงๆส่วนจะลองลงมาเป็นพระสมเด็จเหมือนกันแต่ว่าไม่ใช่พระอาจารย์โตสร้างก็ต้องบอกไปเลยว่าเป็นพระไม่ถึง ท่านนะเป็นพระรุ่นหลังก็พูดกันไปตรงๆเลยนะฮะไม่ต้องมาประดิษฐ์คำให้มันดูแบบว่าสับสนวุ่นวายไปอยู่อย่างเงี้ยฮะ อ่ะ เมื่อตรวจแล้วไม่ใช่นะครับก็เอามาให้เพื่อนๆดูกันไม่ใช่เอาแต่องค์ที่ใช่มาอย่างเดียวนะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดู เหล็กไหลที่เป็นรูปประคำเหล็กไหลของพระพุทธจารย์โตก่อนนะครับอันนี้ก็ได้ มาจากพี่ตีแลบก่อสร้างนะฮะนำมาให้ เราจะรู้ได้ไงว่าเป็นประคำเหล็กไหลของพระพุทธจารย์โตจริงหรือเปล่านะฮะอันนี้ ทุกคนก็ลองคิดตามดูว่าถ้าเป็นประคำเป็นเหล็กปกติเป็นเหล็กที่มี มวลสารเหมือนเหล็กทั่วไป ก็คงจะ บอกกับตัวเราเองได้ว่าคงไม่ใช่หรอกแต่นี่พอตรวจไปนะครับอะไรก็ไม่รู้นะครับเพียบไปหมดเลยนะครับมีทั้งแบเรียมมีทั้งไทเทเนียมมีทั้งแร่ต่างๆที่ อยู่ใน ประคำลูกนี้มากมายเลยนะครับ แล้ว ก็เกิดความมหัศจรรย์ว่าเข้าไปอยู่ได้ยังไงเพราะฉะนั้นถ้าพระองค์ไหนนะฮะ จะบอกว่า มีเหล็กไหลอยู่ในองค์พระ มีแร่นั้นแร่นี้อยู่ในองค์พระไม่ว่าจะเป็น พุทธทาส นะฮะหรือว่าอัญมณีอะไรก็แล้วแต่ ที่เป็นของมีค่านะครับ ก็เราสามารถตรวจลงไปได้ว่าที่เราเห็นด้วยตาด้วยกล้องขยายนั้นน่ะความจริงมันใช่หรือเปล่านะฮะเพราะยังไงนะฮะ การเห็นด้วยกล้อง 1000x ถึงจะขยายได้มากขนาดไหนนะฮะแต่ก็ไม่สามารถจะสรุปออกมาเป็นความจริงได้ว่าสิ่งที่เห็นนั้นใช่สิ่งที่คิดอยู่หรือเปล่านะฮะ ก็อย่างที่เห็นเนี่ยครับองค์นี้นะครับก็เดี๋ยวผมขึ้นให้ดูกันนะครับว่า ผม พอตรวจลงไปของพระองค์นี้นะครับ ทุกคนจะได้รู้ไว้ครับว่าเวลาเจอพระที่มีลักษณะสวยก็จริงไม่จำเป็นต้องมีลักษณะแบบนี้นะครับหมายถึงว่าไม่จำเป็นต้องพิมพ์นี้นะฮะแต่ว่าถ้าเจอพระลักษณะแบบว่า โหเหมือนจะแท้แห้งเนื้อได้สีวันนะอะไรทุกอย่างได้แต่พอตรวจขึ้นมาแล้วนะธาตุที่มีอยู่ ดันบ่งบอกอย่างชัดเจนเลยว่าไม่ใช่ก็ผมก็ขึ้นให้ดูนะฮะพระองค์นี้สีขาวนะฮะสีขาวสวยซุ้มม้วนนะฮะ เขาเรียกว่า มีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงนะฮะ อ่ะก่อนไปดู องค์นี้เดี๋ยว ดูประคำเหล็กไหลก่อนอ่ะผมขึ้นประคำเหล็กไหลให้ดูผมเอาประคำเหล็กไหล ไปเข้าเครื่องตรวจออกมานะฮะ ทุกคนจะเห็นว่า จะมีธาตุที่ค่อนข้าง มหัศจรรย์มากมายไม่ว่าจะเป็นไทเทเนียมแบเรียมแล้วก็อีกเยอะแยะมากมายตามที่เห็นนะฮะผมขึ้นให้ดูนะฮะ เนี่ยครับคือประคำ ที่บอกเพราะฉะนั้น อย่างน้อยนะฮะอย่างน้อยในเหล็กไหลที่อยู่ในองค์พระต่างๆนะฮะ ก็ควรจะมีแร่ที่มหัศจรรย์หรือเป็นแร่ที่เป็นเขาเรียกว่าแร่กายสิทธิ์แร่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยอยู่ในตัวของ เหล็กไหล ที่เราคิดว่าเป็นเหล็กไหลในองค์พระนั้นๆบ้างนะฮะ เนี่ยฮะ เห็นแล้วนะครับวิธีการตรวจเข้าเครื่อง แล้วออกมาเป็นกราฟ แล้วก็เป็นแร่ต่างๆแยกให้เห็นนะฮะแล้วก็มีแร่ต่างในรูปประคำเนี่ย มีแร่ที่มี ไม่น่าเชื่อว่าจะไปอยู่ตรงนี้ได้ มากมายนะฮะ อ่ะเสร็จแล้วกลับมาดู องค์ขาวที่เราเกริ่นไว้ข้างต้นนะฮะที่บอกว่าทำไมถึงบอกว่าไม่น่าจะเป็นพระที่พระพุทธจารย์โตสร้างนะฮะ ก็อันดับแรกเลยมองไปเนี่ยเราเห็นแล้วว่ามี เหล็กไหลอยู่ เราก็เลยเอา carbon test นะฮะ carbon test เนี่ยสีดำๆที่เห็นแปะอยู่เนี่ยฮะแปะเพื่อให้เป็นสื่อนำไฟฟ้าในการ ที่ เครื่องจะตรวจให้นำไฟฟ้าด้วย แล้ว2ก็คือ ผมจะทำเป็นหัวแหลมๆเพื่อชี้จุดที่จะตรวจนะครับพอเราเข้าไปในเครื่องเราจะได้หาจุดเม็ดมวลสารเม็ดนั้นๆได้ง่ายนะฮะเนี่ยก็ดูวิธีการ ตรวจนะครับก็คือเอาเข้าไปในเครื่องเนี่ย กล้อง ของอิเล็กตรอนไมโครสโคปรุ่นนี้นะครับของ ฮิตาชินะครับนะฮะก็ไม่ต้องถามนะครับว่า มีคุณภาพมี ISO หรือเปล่าระดับเครื่อง10น่าจะประมาณ17ล้านนะฮะ ก็ราคาก็ เป็นที่เหมาะสมของคุณภาพนะฮะบอกว่าแพงก็ไม่ได้เนาะเพราะว่าเทคโนโลยีเขา แค่น้ำหนักเครื่องที่เห็นอยู่เนี่ยก็เกือบตันแล้วครับ ก็คือเทคโนโลยีค่อนข้างเป็นรุ่นใหม่ด้วยแล้วก็ดีมากๆอ่ะพอเข้าไปในเครื่องเนี่ยอย่างที่เห็นนะฮะ เข้าไปในเครื่องเครื่องก็ทำงานแล้วก็แสดง ผลออกมาเราก็ control ในการโฟกัสจุดนะฮะโฟกัสจุดนั้นๆที่เราได้ทำการแปะ carbon tape ไว้นะฮะเพื่อจะโฟกัสพอโฟกัสเข้าไปปุ๊บธาตุก็จะขึ้นมานะฮะขึ้นมาจุดนี้นะฮะเป็นจุดที่เป็นเหล็กไหล ที่เราคิดว่าเป็นเหล็กไหลนะ ที่เราคิดว่าเป็นเหล็กไหลนะมันใช่หรือเปล่าก็มาดูกันนะอ่ะก็พอเราส่องไปตามพระสมเด็จเนี่ยเราก็จะเห็นเนี่ยเป็นเงาเงาดำดำเป็นเงาเงาดำดำ เราก็จะบอกแล้วเนี่ยเหล็กไหลไพดำเหล็กไหลอะไรน้ำพีอะไรก็ไม่รู้นะก็พูดกันไปต่างๆนานา แล้วเหล็กไหลมันต้องเป็นยังไงอ่ะคุณลองตอบตัวเองว่า ในเหล็กไหลอ่ะ เขาควรจะมีธาตุอะไรบ้าง เขาควรจะมีFe ก็คือเหล็กแล้วก็มีแค่นั้น ไม่ต้องมีอะไรละ พอตรวจเข้าไปครับก็เจอ Fe ขึ้นมาจริงๆก็คือเหล็ก แต่ Fe ขึ้นมาเนี่ย เป็นปกติเหล็กก็ต้องมี Fe ส่วน C คาร์บอนกับ O ออกซิเจนเนี่ยอันเนี้ยถ้ามันอยู่คู่กันปริมาณใกล้เคียงกันเนี่ย ในบนเนื้อโลหะเนี่ย นั่นแสดงว่าคือสนิมบนโลหะนะฮะเหล็กขึ้นชื่อว่าเหล็กยังไงก็มีสนิมจะมีมากมีน้อย ยังไงก็มีสนิมครับก็เขาคือเหล็กอ่ะมันขึ้นมาว่าเหล็กยังไง ค่า CO เนี่ยคาร์บอนกับออกซิเจนเนี่ยนั่นก็คือเป็นค่าของสนิมนะฮะที่ขึ้นมานะฮะก็ต้องขึ้นอยู่กับว่า CO คู่นี้ไปอยู่บน โลหะหรือว่าไปอยู่บนมวลสารประเภทไหนก็จะต้องแปลค่าอ่านค่าไปคนละแบบกันนะฮะถ้าไปอยู่ในอัญมณีก็คือคาร์บอนCO ก็จะเป็นคาร์บอนก็คือ ถูกต้องแล้วเพราะว่าอัญมณีมาจากคาร์บอนมาจากหินนะฮะอะไรอย่างเงี้ยก็จะมี ตัว CO คาร์บอนออกซิเจนแล้วก็จะมี แคลเซียมคาร์บอเนตอะไรพวกนี้เข้ามาด้วยนะฮะซิลิคอนอะไรพวกนี้อ่ะกลับมาตรงเหล็กไหล เหล็กไหลเนี่ย พอตรวจไปแล้วมันไม่ใช่เหล็กไหลครับ <laughs> มันไม่ใช่เหล็กไหล มันคือเหล็กปัจจุบันแถมผมยังไปเจอ โครเมียมนะฮะค่าโครเมียมขึ้นอีก โครเมียมคืออะไรก็คือเหล็กที่เอาไปชุบโครเมียมนะครับเมื่อเหล็กเอาไปชุบโครเมียมนะครับก็จะกลายเป็น เหล็กที่ สนิมไม่ขึ้นแล้วก็จะมีความเงา เข้าใจยัง เนี่ยมันออกมาเหล็กกับโครเมียมไอตัวธาตุอย่างอื่นเนี่ยมันเป็นธาตุพวก ของที่เป็นธัญญาหารแล้วก็จะมีพวก ธาตุพวกนี้เข้าไปอยู่นะฮะพวกอะไรล่ะ แมกนีเซียม แมงกานีสอะไรเนี่ย Mn แล้วก็แมกนีเซียม Mg อะไรเนี้ยอันนี้ไม่ต้องไปสนใจเขาไม่ใช่แร่โลหะนะฮะแล้วก็มีจำนวนน้อยซึ่งสามารถตีความได้ว่ามันเป็นแค่ สารอาหารที่อาจจะเข้าไปในธัญพืชนะฮะก็อย่างเช่นผสมพวกกล้วยเข้าไปเนี่ยก็จะมีแมกนีเซียมในกล้วยในอะไรด้วย อ่ะก็สรุปว่า เจาะลงไปตรงเหล็กเนี่ยก็เจอเหล็กอย่างเดียวครับเจอเหล็กกับสนิมอย่างเดียวแล้วก็มีโครเมียมซึ่งโครเมียมเนี่ย ก็ไม่ควรจะเจอ เพราะว่า มันกลายเป็นว่าเหล็กอันเนี้ยเป็นเหล็กที่ชุบโครเมียมมานะฮะทำให้ไม่ขึ้นสนิมนะฮะ ให้ขึ้นสนิมได้ยากแต่มันก็พอมีอยู่บ้างนะฮะเราก็เลยเห็นว่า หน้าตามันก็จะออกมาดำๆเงาเงา เงาเงาเงินเงินนะสวยเลยนะ เงาเงาเงินเงินโหเหล็กไหลแน่นอนเลย สรุปแล้วเป็นเหล็กชุบโครเมียมครับ ไปต่อไม่ได้แล้ว ไม่ต้องตรวจอนุภาคมวลอะไรละ จบแล้ว เนี่ยผมบอกแล้วว่าถ้าตรวจไปแล้วมันไม่ใช่เนี่ยมันก็คือไม่ใช่อะครับอ่ะสรุปว่า ทุกคนลองคิดดิว่าเหล็กชุบโครเมียมควรไปอยู่ในพระสมเด็จไหม ให้สวยขนาดไหนให้ดูแล้วเป็น เหล็กไหลขนาดไหนแล้วควรมีอยู่ในองค์นี้ไหม แล้วองค์นี้จะบอกว่าเป็นพระแท้ได้ไหม หรือพระจันโตมีเหล็กชุบโครเมียมในสมัยนั้น นี่คือแค่จุดจุดหนึ่งนะฮะที่มันไปต่อไม่ได้ ตรวจลงไปลึกกว่านี้ก็จะเจออะไรที่มัน เยอะกว่านี้ ยังไม่ต้องไปยันอนุภาคการรวมตัวของเนื้อมวลสารอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ต้องไปขนาดนั้น ผมถึงบอกไงตรวจแล้วอย่างนี้ผมก็สงสารเจ้าของพระนะ ก็เลยบอกว่าให้เอามาอีกองค์หนึ่งนะเอามาอีกองค์หนึ่งผมจะตรวจให้เพราะตรวจให้ฟรีไม่คิดตังค์เพิ่มนะฮะ เพราะว่า มันตรวจง่ายเหลือเกิน <laughs> มันง่ายเกินไป ผมอยากได้ยากๆแล้วถ้าใครเอามาตรวจนะ ได้ผลเอาไปแล้วเอาใบ report ที่ผมตรวจเจอเนี่ย เหล็กโครเมียมต่างๆเนี่ย แล้วก็จุดโฟกัสที่ผมทำไปให้เนี่ยถึงจะเป็นพระเก๊ผมก็ให้ใบ report ไปนะ เพื่ออะไรล่ะ เพื่ออาจารย์หรืออาจารย์คนเนี้ยที่เป็นเจ้าของพระหรือใครก็แล้วแต่ที่เอามาตรวจกับผมเนี่ย เพื่อไปซื้อพระมาในราคาเป็นล้านๆหรือเป็นแสนๆอะไรก็แล้วแต่แล้วเอากลับไปคืนเจ้าของ เอากลับไปคืนคนที่คุณซื้อมาแล้วคนที่คุณซื้อมาเขาบอกว่าเอ้ย จะไปเชื่อมันมันโกหกผมเนี่ยของแท้ ผมจะเอาไปแจ้งความมันพูดโกหกหรือผมจะเอาไปตรวจ ซ้ำที่ไหนก็ได้ นี่แหละครับผมเลยทำใบ report อันนี้ไป ให้ คุณจะได้เอาตรงเนี้ยเป็นหลักฐานว่าผมพูดจริงไหม ถ้าพูดเก๊ก็เล่นถ้าพูดไม่จริงถ้ามันอุปโลกขึ้นมาก็แจ้งความมันเลยแล้วถ้าไปตรวจแล้วไม่เจอในสิ่งที่มันเอามาออกให้ดูเนี่ย ก็เล่นมันเลยนี่ผมทำไปให้หมดนะฮะใบ report ก็เอากลับไปด้วย นะฮะ จะได้เอาไปเป็นหลักฐานว่ามันเก๊ ถ้าคนไหนได้แท้ก็ได้เอาเป็นหลักฐานว่ามันแท้ ดีไหม มันต้องแบบนี้ครับมันต้องแบบแท้ก็แท้เก๊ก็เก๊เอากันเลยตรงๆเนาะ ดีไหมแบบนี้ดีไหม อ่ะ ลองไปดูพระแท้สักองค์หนึ่งนะฮะอันนี้ผมตรวจเกี่ยวกับ เม็ดอิทธิธาตุที่อยู่ข้างหลังนะฮะที่เราเรียกว่าเม็ดอิทธิธาตุพระองค์นี้ก็ เป็นพระยุคต้นนะฮะแล้วก็เนื้อมวลสารค่อนข้างสวยแต่ผมให้ดูเรื่องของการตรวจเม็ดอิทธิธาตุเม็ดแดงเม็ดนี้นะฮะสวยมากๆเลย ทีแรกก็เข้าใจว่าดูด้วยกล้องพันเอกก็เข้าใจก้ำกึ่งระหว่างดิน พระกำแพงซุ้มกอที่เป็นมวลสารสีแดงที่เราเรียกว่าอิฐพระกำแพงนะฮะ กับเม็ดอิทธิธาตุดู มันก้ำกึ่งไม่มั่นใจนะฮะ ก็เลย แต่ถ้าดูเนี่ยถ้าเพื่อนๆลองสังเกตนะลองดูนะ เขาก็จะเหมือน เหมือนอัญมณีอ่ะเหมือนพวกพลอยที่ยังไม่เจรไนอ่ะ แต่เขาก็มีความกลมอยู่นะแต่เขาดูข้างในแล้วเหมือนแบบเป็นแบบพลอยเนี่ยเขาจะมีแบบเป็นเสี้ยนอ่ะเป็นแบบเหมือนหินสีอ่ะเหมือนเป็นเสี้ยนอ่ะ อยู่ข้างในแต่พอตรวจก็ต้องเอาไปตรวจดูเพื่อให้มันจบๆไปว่ามัวแต่เดาอยู่ไงฮะ กล้องพันเอ็กก็ดูได้เท่านี้ก็ไม่สามารถที่จะจบได้ ก็ไปส่องเข้าเครื่องเหมือนกันครับเนี่ยก็ทำเหมือนกันทำเหมือนองค์แรกเลยเข้าไปฟึบฟึบฟึบตรวจออกมาปุ๊บขึ้นมาเลยค่าเลยซิลิคอนเอ้ยไม่ใช่ซิลิคอน คาร์บอน C ตัว C คาร์บอนนะฮะ C คาร์บอนนั่นหมายความว่า คาร์บอนออกซิเจนแล้วก็มี แคลเซียมแล้วก็ซิลิก้านั่นหมายความว่าเป็นพลอยเนื้ออ่อนนะฮะเป็นในลักษณะของพวกพลอยพวกคอร์สนะฮะ ก็ เห็นไหม ก็เป็นอัญมณีที่ใส่ลงไป เห็นปะ แล้วก็ยังมีการตรวจเนื้อพระตรงนู้นตรงนี้อีกเยอะแยะมากมายก็มีแร่ต่างๆที่มหัศจรรย์ในพระองค์นี้ที่ว่าแท้ เยอะแยะมากมาย เห็นไหมมันต่างกันนะส่วนพระองค์ที่บอกว่า ตรวจแค่เหล็กเนี่ย ตัวเนื้อพระไม่มีอะไรเลยก็จะมีแค่ คาร์บอนก็น้อยกว่าด้วยจริงๆคาร์บอนต้องเยอะคาร์บอนเนี่ยถ้าเป็นพวกซากอินทรีย์สารที่พูดง่ายๆว่า เอามาสร้างในองค์พระเนี่ยพอเราตรวจไปจะเจอคาร์บอนก็คือตัว C แล้วในคาร์บอนก็จะมีออกซิเจน นะฮะเป็นเรื่องปกติเขาจะคู่กันนะฮะถ้ามีคาร์บอนก็ต้องมีออกซิเจนเพราะว่า ออกซิเจนเนี่ยจะออกมาจาก เนื้อพระเพราะว่าในเครื่องเนี่ยมันจะเป็นสูญญากาศเขาจะแวกอากาศออกหมดเลยข้างในจะเป็นสูญญากาศเพราะฉะนั้น ออกซิเจนที่ออกมาจากค่าที่เห็นเนี่ยก็คือออกซิเจนที่ออกมาจากตัวเนื้อพระออกมาจากตัว พวกอินทรีย์สารต่างๆนี่แหละหรืออาจจะเป็นความชื้นก็ได้ ก็จะออกมา คราวนี้ พระองค์ที่ว่าเป็นเหล็กธรรมดาเนี่ยก็คือพระเก๊ไม่ถึงยุคเนี่ย เขาก็จะมีไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยหมายถึงว่า ไม่มีแค่ แคลเซียมคาร์บอเนตนะฮะแคลเซียมคาร์บอเนตก็คือปูนเนี่ยจะเรียกว่าปูนเปลือกหอยหรือปูนธรรมดาปูนหินขาวอะไรที่ไปซื้อมาทำพระทั่วไปเนี่ยหรือเปล่าอันนี้ผมยังตอบไม่ได้เพราะว่าไม่ได้ตรวจเข้าไปยันมวล แต่ดูแล้วเนี่ย น่าจะเป็นปูนธรรมดาเพราะไม่มี SI ซิลิคอนเข้ามาอยู่ด้วยเข้ามาอยู่แบบปริมาณใกล้เคียงกันนะ ถ้า Si เข้ามาอยู่ด้วยเนี่ยจะมีในเรื่องของแคลเซียมคาร์บอเนตเข้ามานะฮะอันนี้ผมทำการวิจัยวิเคราะห์มานะไม่ได้อยู่ๆแล้วเอามาพูดนะ คือแคลไซต์เนี่ย เขาเกิดขึ้นตามธรรมชาติได้นะเกิดในเนื้อโลหะได้ นะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูที่พัฒกระดานผม เกิดในเนื้อโลหะได้แคลไซต์เนี่ยไม่จำเป็นต้องเกิดในเนื้อปูนนะ คือความชื้นในอากาศ ธาตุต่างๆผ่านอายุมาหลายร้อยปีเนี่ยทำให้เกิดแคลไซต์ได้นะ เราก็ไปตรวจแคลไซต์จากธรรมชาติอันนั้นน่ะว่ามี องค์ประกอบอะไรบ้าง แล้วเราพอเรารู้องค์ประกอบอันนั้นเราก็มาใช้กับพระสมเด็จมันคือแคลไซต์ที่เกิดจากธรรมชาติจริงๆโดยไม่ต้องพึ่ง แคลเซียมคาร์บอเนตก็คือพวกปูนเปลือกหอยหรือปูนหินต่างๆแต่มันเป็นแคลไซต์ที่ไปเกาะในเนื้อโลหะ แบบนั้นเจ๋งกว่านะครับ ถูกต้องไหมมันเป็นแคลไซต์บริสุทธิ์ที่เกิดขึ้นเอง อะไรก็แล้วแต่องค์ประกอบทั้งหมดปุ๊บเนี่ยพอวิเคราะห์จริงๆแล้ววิเคราะห์เยอะนะผมไม่ได้ตรวจแค่ นิดๆหน่อยๆแล้วเอามาพูดนะแต่มันพูดไม่หมดหรอกวันนี้เนี่ย เป็นปึกๆเป็นปึ้งๆเนี่ย ต่องานหนึ่งเนี่ยมันเยอะ ทั้งวิเคราะห์เอาออกมาวิเคราะห์นั่งดูแล้วก็ใช้เครื่องวิเคราะห์อีกต่างหากนะฮะกว่าจะได้บทสรุปที่ชัดเจนมาให้ทุกคนดูถึงกล้าพูดไงถึงกล้าเอาเรื่องของกฎหมาย มายันไงว่าถ้าผมพูดไม่จริงหรือว่าอุปโลกขึ้นมาก็สามารถเอาไปใช้ในกระบวนการของกฎหมายได้นะฮะเพราะฉะนั้นเวลาผมตรวจออกไปเป็นพระเก๊เนี่ยน่ากลัวเพราะว่า ถ้าคนที่เขาไปซื้อพระราคาเป็นล้านๆมาเนี่ย แล้วเขามาถ้าผมไม่จริงเนี่ยเขาก็เอามาเล่นกับผมได้อย่างที่เห็นมีข่าว ในท้องตลาดทั่วไปที่ใช้กล้อง 10x ส่องแล้วบอกพระเก๊นะเขาก็มีการฟ้องร้องกันอยู่เยอะแยะมากมายนะฮะ ผมก็ทราบดีนะฮะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยผมกล้าพูดว่าที่ผมตรวจอะมันคือ สิ่งที่ออกมาจริงๆเพราะฉะนั้นเมื่อมันออกมาจริงๆเป็นมีผลอย่างนี้ยืนยันจากเครื่อง ที่มีคุณภาพระดับนี้นะฮะทุกคนก็น่าจะต้องยอมรับนะฮะถ้ามันเก๊ก็คือต้องเก๊นะครับถ้ามันแท้ก็คือต้องแท้นะฮะเพราะฉะนั้นนะฮะก็ให้เข้าใจตรงนี้ด้วยนะฮะก็เดี๋ยว จะเอามาเทียบให้เห็นเรื่อยๆระหว่างพระเก๊กับพระแท้นะฮะวันนี้ก็เป็น sample น้ำจิ้มนะฮะเดี๋ยว จะได้ ไม่เขาเรียกว่าไม่หายจากหน้าจอกันไปนะฮะไม่ให้หายคิดถึง <laughs> ไม่ให้หายคิดถึงก็เนี่ยแหละครับก็โอเคไหมดีไหมครับผมทำแบบนี้ดีไหม มีตรงไหนที่ อยากรู้ถามคอมเมนต์มาเลยคอมเมนต์มาเลยอยากรู้ถามคอมเมนต์มาเลย นะฮะก็พยายามตอบในคนที่ตั้งคำถามที่ควรจะตอบ แต่คนไหนที่ตั้งคำถามแบบเขาเรียกว่าวกไปวนมาผมก็ขออนุญาตไม่ตอบนะครับ นะฮะก็วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวคลิปต่อไปขอทำเป็น พระท่ากระดานด้วยนะครับ อีกทีหนึ่งครับสวัสดีครับ